บางทีเนาะ ชีวิตคนเราก็บ่จำเป็นต้องมาอธิบายว่าตัวเองกำลังทุกข์ กำลังท้อแท้ หรือเมื่อยล้าขนาดไหนกับชีวิต กับปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่เจอในแต่ละมื้อ บางเทื่อก็บ่ต้องจำเป็นต้องมาบอกให้ผู้ใดรับรู้ เพราะการที่บอกผู้ใดรับรู้แล้วบ่แม่นว่าเขาสิช่วยเราได้ อย่างน้อยก็ให้แต่กำลังใจ สู้สู้เด้อ แค่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราจำกัด เอ่อ ความทุกข์เราได้ก็คือตัวเราเอง ขจัดปัญหาของเราได้ก็คือตัวเราเอง ด้วยลำแข้งของตัวเราเอง คนอื่นบางคนมาในรูปแบบหวังดี บางคนก็อยากช่วยเหลือเราอีหลี บางคนก็อยากเพื่อแค่อยากรู้ปัญหาชีวิตเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจำไว้เด้อ ตัวเราสู้ด้วยเราเอง คิดหยังค่อยค่อยคิด ค่อยค่อยเฮ็ด ค่อยค่อยแก้ปัญหา มันกำลังทดสอบชีวิตของเราอยู่ สักมื้อคนเรามันจะสำเร็จ คนเราบ่มีจนไปตลอด จั่งใดเราก็ต้องมีก้าวของเราไปอีก เราย่อ เราย่อเพื่อที่เราจะกระโดดไปข้างหน้า เราสำเร็จ จั่งใดเราก็ต้องสำเร็จ มื้อนี้อาจจะท้อแท้และสิ้นหวัง ขอให้กำลังใจตัวเองหลายหลาย อย่าสิหดหู่ อย่าสิไปเว้า อย่าสิไปเว้าหยังกับคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ลมปาก เป็นขี้ปากเขาซื่อซื่อ ทุกทุกอย่างเราค่อยค่อยเฮ็ดของเราไป ค่อยค่อยสร้างของเราไป มีสติ มีปัญญาในตัวอยู่แล้ว เราตั้งสติตั้งให้ได้ ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง การที่คนเราเกิดมาในโลกนี้มันมีเวรมีกรรม มันกำลังอยู่ในการทดสอบ คนรวยก็ยังมาจนได้ คนจนเป็นหยังสิรวยบ่ได้ ขอความแค่ขยันอดทน สิ่งที่เราเฮ็ดมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสำเร็จ มันต้องมีแนวทางของมัน ตอนนี้เราอาจจะสิ้นหวังและหมดกำลังใจท้อแท้ อย่าลืมว่าต้องกอดตัวเองหลายหลาย กอดตัวเองแรงแรง ตื่นเช้ามาให้เว้ากับตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างคันเราบ่รักตัวเองแล้วเรา แล้วก็บ่มีผู้ใดมารักเราเท่าเรารักตัวเองเด้อ สู้ไปล่ะชีวิต มื้อนี้ทุกข์ มื้อหน้าต้องมีความสุข อดทนเอาให้กำลังใจตัวเอง คิดบวกหลายหลายชีวิตเราจะดีขึ้น สู้สู้เด้อนู๋นิ สักมื้อเราต้องผ่านได้